สวัสดีครับผมนุกครับฐานคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ วันนี้ครับเรามาถ่าย VTR กันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับพบกับดาวเคียงเดือนของแต่ละสาขากันเลยครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ พบกับดาวเคียงเดือนสาขาแรกเลยนะครับ คนนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาขาอังกฤษธุรกิจค่ะ ชื่ออ๋อไปบ้านพี่ก่อนค่ะบ้านพี่ก่อน ชื่อแสงค่ะ น้องแสงค่ะ
คนต่อไปครับ
Hello สวัสดีค่ะ ชื่อซีค่ะ เอาภาษาอังกฤษสสบค่ะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ครับทีมงานของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับมากันเพียบเลยนะครับ เนี่ยครับเชิญเลยครับทีมงานของเรามากันเต็มเลยครับ ครับวันนี้ครับพบกับการถ่ายทำ VTR ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรานะครับ ครับผ่านไปแล้วครับการถ่ายทำ VTR ของดาวเดือนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายทำ VTR ของดาวเคียงเดือนครับ พบกันแน่ครับสุดยอดแน่ๆครับวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับ รับรองได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งของจากคณะเทคโนอุตนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีการจัดประกวดเป็นของคณะนะครับ ก็งานจะยุ่งยากนิดนึง การนัดน้องก็จะยังไงล่ะ ยากนิดนึง ก็มันเป็นครั้งแรกมือใหม่สมัครเล่นเนาะก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับก็จะเป็นเดี๋ยวจะพามาแนะนำนะครับ นี่ก็จะเป็นดาวนะครับ ดาวจากสาขา
สถาปัตย์ค่ะ
สถาปัตย์นะครับ อันนี้ก็
ออกแบบ
ออกแบบนะครับ น้องคนนี้ตัวเต็งนะสองคนนี้ อันนี้เขาเข้ามาจัดเต็มแบบลุคนักศึกษาชุดนักศึกษาวันนี้สวยใส อันนี้ก็จะเป็นเดือนนะครับ จากสาขาอะไรเอ่ย
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
จากอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ก็หน้าตาแบบนะทำให้พี่ละลายเลยเตือนะครับ อืม ก็เป็นยังไงก็อันนี้ก็เป็นของไฟฟ้าของผมเองสาขาผมเองไฟฟ้าครับไฟฟ้า นี่ครับไฟฟ้า ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
วี ที อาร์ กับอีกอันหนึ่ง
จะจะจะเอาไปโชว์ยังไง
ไม่ไหน
โชว์แบบยังไง
ก็แค่ทำเป็นภาพสไลด์อะสไลด์ว่าตอนนี้สมมติว่าหมายเลขหนึ่ง
อืม
หมายเลขหนึ่ง
ทำเหมือนของ
เราก็จะเริ่มเป็นการถ่ายเดี่ยวก่อนนะครับ ซึ่งการถ่ายเดี่ยวเป็น การเป็นการถ่ายของดาวก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เป็นเดือนนะคะ เดือนก็จะถ่ายหลังหลังจากดาวแล้วก็เป็นการถ่ายคู่ คู่ การแบบเหมือนเหมือนอยากจะถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรแบบนี้นะคะ คู่รัก จำเจหรือ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นการถ่ายหมู่ที่หน้าคณะนะคะ
มีดาวเทียมไหม
ดาวเทียมปีนี้ ปิดไว้ก่อนได้ไหม ไม่อยากโชว์ คอยไปคอยไปเจอไปเจอกันของมหาลัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องดาวและเดือนคณะครุศาสตร์นะคะ ก็มาถ่าย VTR ค่ะ Presentation นะคะ แนะนำดาวและเดือนนะคะของคณะครุศาสตร์ ก็เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ถ่ายไปแล้ว หก สาขาวิชานะคะ ก็จะเป็นธีมงานเกี่ยวกับเอ่อบุรีเอ่อเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็คือดาวเดือนคณะครุศาสตร์พาเที่ยวบุรีรัมย์ค่ะ ก็จะมีอ่างเก็บน้ำนะคะชลประทานนะคะ แล้วก็มีเอ่อสนามฟุตบอล ไอโมบายสเตเดียมนะคะ แล้วก็มีอุทยานนะคะ เขากระโดงนะคะ ส่วนวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นโรงเรียนนะคะ ซึ่งมีอายุร้อยปีเลยนะคะ นั่นคือโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ ก็คอยติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจดาวและเดือนของเราค่ะ บ๊ายบายค่ะ ที่จริงหนูจะไกลกว่านี้แต่แค่ซ้อม ฉากแรกเลย ฉากแรกจริงก็ยากนะคะสำหรับทำไม ของฉันทำยังไง
ชะเง้อมองหาผู้ชายนะลูกเนอะ เอาอาชีพเก่ามาใช้
ของพี่เก่ง
แรงงาน ตกใจแบบว่า
คุณพระ
ไปสอนเร็ว
ตกใจอย่างนี้ดูยื่นอ่ะยื่นออกมาให้เรายื่นออกมาให้เราไปเรียนไม่รู้
เออตกใจแบบ
โอ้
แล้วตกใจ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดมาเปลี่ยนชุด